สัญญาขันธ์ ในขันธ์ห้านั้น สัญญาขันธ์เป็นไฉน ทุกะมูลกะวาระ ห้าสิบสี่ สัญญาขันธ์หมวดละหนึ่งคือ สัญญาขันธ์เป็นผัสสะสัมปยุต สัญญาขันธ์หมวดละสองคือ สัญญาขันธ์เป็นสเหตุกะ เป็นอเหตุกะ สัญญาขันธ์หมวดละสามคือ สัญญาขันธ์เป็นกุศล เป็นอกุศล เป็นอัพยากฤต สัญญาขันธ์หมวดละสี่คือ สัญญาขันธ์เป็นกามาวจร เป็นรูปาวจร เป็นอรูปาวจร เป็นอปาริยาปันนะ สัญญาขันธ์หมวดละห้าคือ สัญญาขันธ์เป็นสุขินทริยสัมปยุต เป็นทุกขินทริยสัมปยุต เป็นโสมนัสสินทริยสัมปยุต เป็นโทมนัสสินทริยสัมปยุต เป็นอุเปกขินทริยสัมปยุต สัญญาขันธ์หมวดละหกคือ จักขุสัมผัสสชาสัญญา โสตสัมผัสสชาสัญญา ฆานะสัมผัสสชาสัญญา ชิวหาสัมผัสสชาสัญญา กายสัมผัสสชาสัญญา มโนสัมผัสสชาสัญญา สัญญาขันธ์หมวดละหกด้วยประการฉะนี้ สัญญาขันธ์หมวดละเจ็ดคือ จักขุสัมผัสสชาสัญญา ละถึง กายสัมผัสสชาสัญญา มโนธาตุสัมผัสสชาสัญญา มโนวิญญาณธาตุสัมผัสสชาสัญญา สัญญาขันธ์หมวดละเจ็ดด้วยประการฉะนี้